เสือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจราชศักดิ์สำแดงฤทธิ์ทำให้เป็นที่ขั้นขามเกรงกลัว นับถือแก่ปวงชนและสัตว์ทั้งหลาย ผู้ใดเกิดปีขาลหรือปีเสือ โหราจารย์ท่านมักจะทำนายทายทักตามตำราพรหมชาติว่า ผู้นั้นมักจะกล้าแข็ง เวลาจะไปหาผู้ใด มักจะไม่เกรงใจ ผู้อื่นเสียอีกกลับต้องกลัวเกรง ผู้คนมักสรรเสริญยินยอว่าดีต่อหน้าเสมอ คนเกิดปีขาลมักจะได้ดีเพราะรับราชการ ทำงานการเมืองจะก้าวหน้า มีอำนาจวาสนาสูง ภาษาเจ้านายดีนัก มักจะสำเร็จนำเกียรติยศชื่อเสียงมาให้วงตระกูล มักได้ลาภจากคนขาวเหลือง และจะอุปถัมภ์ค้ำชูให้ดวงดีเด่นเป็นต้น ตามคติความเชื่อของคนเล่นของเชื่อว่า เสือเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจราชศักดิ์ สำแดงฤทธิ์ทำให้เป็นที่คร้ามเกรงนับถือแก่ปวงชนทั้งหลาย ผู้ที่พกหรือใช้เครื่องรางประเภทเสือ ไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวเสือแกะ ตะกรุดหนังเสือ ผ้ายันรูปเสือ รวมทั้งการสักยันต์ลายเสือ จะมีพุทธคุณเด่นด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด รวมทั้งมหาอุดครับ ถ้าหากนำติดตัวไปหนทางไกลๆ หรือเดินทางเข้าป่าดงพงผี เผชิญฝูงสัตว์ร้ายและภูตผี จะ